พี่น้องประชาชนใช่ไหมคะที่หลายฝ่ายยังคงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อยู่แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่การเปิดประเทศแล้วนะคะแต่ว่ายังมีธุรกิจบางภาคบางส่วนเนี่ยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดนะคะวันนี้ค่ะกลุ่มนักดนตรีและผู้ประกอบการสถานบันเทิงก็ยื่นหนังสือค่ะที่รัฐสภาเพื่อร้องเรียนให้มีการเยียวยาของพวกเขาเกิดขึ้นค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบมาอย่างยาวนานเลยบอกว่าเป็น sector แรกที่มีการถูกปิดหลังจากที่พบโควิด สิบเก้า เปิดได้ไม่กี่วันก็สั่งปิดอีกแล้วนะคะถ้าเกิดว่าจำได้เนอะช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยคาดหวังกันว่าธันวาคมจะได้เปิดก็ไม่ได้เปิดค่ะเห็นว่าจะเลื่อนไปที่เดือนมกราคมนะคะทำให้พวกเขาค่ะตัดสินใจรวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภานะคะประกอบด้วยทั้งกลุ่มตัวแทนนักดนตรีข้างถนนพร้อมผู้ประกอบการสถานบันเทิงค่ะเข้ายื่นหนังสือเพื่อร้องเรียนค่ะให้ภาครัฐตรวจสอบและผลักดันให้แก้ปัญหาและเปิดสถานบันเทิงรวมถึงสถานประกอบการตอนกลางคืนสักทีนะคะเรียกร้องมาตรการทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน ซึ่งก็ได้ยื่นหนังสือไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาให้คุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรเนาะ แล้วก็ยื่นหนังสือเสร็จก็มีการเล่นดนตรีเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยค่ะ ข้อเรียกร้อง ห้า ข้อของพวกเขามีอะไรบ้าง มีตามนี้ค่ะ หนึ่งเลยตอนนี้มีการจำกัดเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เขาร้องขอให้ยกเลิกการกำ เอ่อ การจำกัดเวลานี้ไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่ไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็ส่งผลต่อการจ้างงานศิลปินของผู้ประกอบการ คิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเปิดได้ถึงบ่ายเอ่อเปิดถึงได้ถึงเวลาสามทุ่มเนี่ย การที่ผู้ประกอบการจะจ้างนักดนตรีอันนี้ก็คงต้องคิดหนักหน่อยนะคะ ว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่าทำให้มันส่งผลกระทบ ไม่ใช่เฉพาะต่อร้านหรือผู้ประกอบการนะคะ แต่ว่าส่งผลกระทบไปถึงนักดนตรีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อสองก็คือเขาเรียกร้องให้เปิดประเทศ เปิดกิจการตามลำดับเวลาที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้ต่อสาธารณะ บอกด้วยค่ะว่าถ้าทำไม่ได้ขอให้สสขอให้กลไกรัฐสภายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกระทู้และอื่นๆเพื่อแก้ปัญหาโดยเร็วด้วยก็ขอให้มีการใช้กระบวนการทางรัฐสภานะคะในการตรวจสอบแล้วก็กดดันตรงนี้เนาะเพื่อเยียวยากลุ่มของนักดนตรีแล้วก็ผู้ประกอบการข้อสามค่ะบอกว่าให้สสกดดันภาครัฐในการช่วยเหลือเยียวยาธุรกิจและศิลปินที่ตกงานอย่างเร่งด่วนและมาตรการที่ออกมาต้องไม่หว่านแหแบบที่ผ่านมา อันนี้ก็เขียนไว้นะคะในข้อเรียกร้องเนาะ ข้อสี่ค่ะ กดดันตรวจสอบให้รัฐบาลออกมาตรการให้สามารถเปิดกิจการได้โดยมีการควบคุมมาตรการป้องกันโรคเหมือนสถานที่อื่นๆ เขาก็มองว่าสถานที่อื่นๆเนี่ยก็เปิดได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามองว่าร้านการประกอบการธุรกิจกลางคืนพวกนี้เป็นแหล่งแพร่โรค เขาก็มองว่าก็สามารถที่จะจัดการควบคุมมาตรการป้องกันโรคได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ขอให้มีกระบวนการรับฟังจากภาคธุรกิจด้วยค่ะส่วนข้อห้านะคะ บอกว่าหากข้อเรียกร้องทั้งหมดไม่สามารถดำเนินการได้ ขอให้สสหรือกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง หาหนทางตามกฎหมายฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลใดศาลหนึ่ง เพื่อเรียกร้องแทนกลุ่มศิลปินที่ได้รับผลกระทบด้วย จริงๆทางภาคประชาชนเนี่ยพลอยก็เห็นแล้วนะคะว่า มันมีแคมเปญของผู้ประกอบการที่เขาเรียกว่าผู้ประกอบการ Strike Back ค่ะ ก็มีการฟ้องกลับไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่เข้าใจว่าอันนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบการคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มผู้ประกอบการสถานบันเทิงกลางคืนแล้วเนาะ นอกจากนี้ค่ะก็มีตัวแทนนะคะ โดยคุณเอกราชอุดมอำนวยค่ะ เป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มนักดนตรีข้างถนนค่ะได้อ่านหนังสือที่ยื่นวันนี้ค่ะ แล้วก็ส่งข้อเรียกร้องโดยตรงไปยังกมธ.การเงินการคลัง ขอให้ตรวจสอบตามที่ รัฐบาลควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดด้วยการจำกัดและการสั่งปิดกิจการผับบาร์รวมเวลา สิบห้า เดือนแล้วนะคะ ใน สอง ปีที่ผ่านมาธุรกิจปิดไปแล้ว สิบห้า เดือนค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าส่งผลกระทบต่อเจ้าของกิจการลูกจ้างนักดนตรีอิสระ ซึ่งที่ผ่านมาภาครัฐยังไม่มีแนวทางช่วยเหลือแบบเจาะจงค่ะอีกคนนึงนะคะ สุภาพสตรีในรูปก็ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ ชื่อว่าคุณพลอยนะคะ ศิลปินอิสระ บอกว่าอยากให้ผู้มีอำนาจเลื่อนการเปิดสถานบริการมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการขาดรายได้มากกว่า สอง ปีแล้ว แล้วก็หลายคนถึงกับต้องขายเครื่องมือประกอบอาชีพหรือเครื่องดนตรีประทังชีวิตเลยทีเดียวค่ะ บอกด้วยว่าถ้าปิดเราจริงๆ ไม่ให้เราทำงานที่เรารักจริงๆก็มีมาตรการอะไรไหมล่ะที่จะเยียวยา เพราะว่าการเล่นดนตรีก็เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกันนะคะ ขณะที่คุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ออกมารับหนังสือในฐานะประธานกมธ.เศรษฐกิจเนี่ย ก็บอกว่าการปิดผับบาร์หรือสถานบริการในเวลากลางคืนเนี่ยนะคะ ก็นายกก็เคยบอกไว้ว่าจะมีการเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดังนั้นก็พร้อมค่ะที่จะใช้กลไกทางรัฐสภานะคะ ในการทวงถามถึงเหตุผลและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงมีการปรับนโยบายจากที่รับปากเอาไว้ค่ะ แล้วก็รับปากด้วยนะคะ ว่าจะมีการพูดคุยกับศบคในเรื่องของการเยียวยา แต่ทั้งนี้คุณสิริกัญญาก็บอกว่าก็ไม่สามารถที่จะตกปากรับคำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกัน เพราะว่าเรียกร้องศบคมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะคะ ยังไม่เคยมีนโยบายเยียวยาอะไรมาให้กลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีโครงการค่ะที่จะยื่นฟ้องศาลแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายผู้เกี่ยวข้องนะคะในความผิดทางแพ่งกับภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข ในฐานะที่มองว่าผิดพลาดและละเลยในการเยียวยาความช่วยเหลือความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดมาค่ะ ซึ่งทางคุณสิริกัญญาเนี่ยก็ชวนในฐานะสสพรรคก้าวไกลว่าถ้ากลุ่มศิลปินอิสระมีความสนใจก็มาร่วมได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นเสียงจากพี่น้องนักดนตรีนะคะที่ตกงานมาแล้ว สิบห้า เดือนพี่กอย่า
อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ เห็นใจกลุ่มของพี่น้องนักดนตรีจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะจำได้ว่ามีบางเคสที่รู้สึกว่าทนต่อไปไม่ไหว แล้วก็คิดสั้นฆ่าตัวตายไปก็มีเหมือนกันนะคะ